จองแทนายหน้าขายบ้านที่มีนิสัยแอบย่องเข้าบ้านคนแปลกหน้า ซึ่งชีวิตของเขากลับต้องพลิกผันอย่างน่ากลัว เมื่อเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีฆาตกรรมโซรา อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ที่เขาได้แอบติดตามอยู่อย่างลับๆ จนนำมาสู่เรื่องราวที่มันวุ่นวาย เรื่องราวเริ่มต้นมาที่คูจองแท เขาเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่น และเขาก็ยังได้เปิดบริษัทเล็กๆ โดยมีจีฮีเป็นเลขาส่วนตัว เขาดูเหมือนคนปกติทั่วไปที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ว่าเขาก็มีงานอดิเรกแปลกๆ ก็คือการสอดเรื่องของชาวบ้าน เขามักจะถ้ำมองผู้คน และก็คอยศึกษาพฤติกรรมของคนเหล่านั้น และก็มีบ่อยครั้งที่เขาแอบงัดบ้านคนอื่น แต่ไม่ใช่เพื่อจะขโมยของ เพียงแต่จะไปค้นว่าบ้านมีอะไรบ้าง พอค้นทุกซอกทุกมุมแล้ว เขาก็มักจะซ่อมของในบ้านที่มันใช้การไม่ได้ อย่างเช่นท่อระบายน้ำหรือวงกบประตู แล้วก็เก็บของที่ไม่จำเป็นติดตัวกลับไปด้วย เช่นพวกซองจดหมาย แปรงสีฟันเก่า อารมณ์เหมือนกับของที่ถึงแม้จะหายไป ก็ไม่มีใครสนใจ โดยจุดหมายปลายทางของสิ่งเหล่านั้นก็คือโกดังลับที่เขาเอาของมาจัดแสดงคล้ายกับแกลเลอรี่ศิลปะ เขาไม่ได้เจาะจงว่าจะสอดส่องชีวิตใครโดยเฉพาะ เพียงแต่อยากจะศึกษาเรื่องราวของคนอื่นไปเรื่อยจนกระทั่งเขาได้เจอกับฮันโซรา สาวสวยที่มีพฤติกรรมย้อนแย้งที่น่าสงสัย เธอโพสต์รูปอาหารมังสวิรัติทั้งที่ตัวเธอเนี่ยกินไส้กรอกรมควันอยู่ และพฤติกรรมแบบนั้นก็ทำให้เขาสงสัยว่าเธอเป็นคนยังไงกันแน่ เลยเริ่มติดตามชีวิตของเธอตั้งแต่วันนั้น เขาแอบส่องแพลตฟอร์มในโซเชียลของโซราทำให้ได้รู้ว่าเธอนั้นเป็นอินฟลูที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง เธอชอบลงคู่กับของหรูๆแพงๆ แถมก็ยังเป็นนางฟ้าสายบุญที่ชอบช่วยเหลือสัตว์จรจัดด้วย นับตั้งแต่วันนั้นกิจวัตรของเขานั้นก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มหมกมุ่นกับการสะกดรอยตามโซรา และก็ยังพยายามจะงัดห้องของเธอด้วย แต่ว่าก็ไม่เคยสำเร็จเพราะว่าเขาไม่มีคีย์การ์ด แถมก็ไม่เคยเดารหัสเปิดประตูถูกเลยจนกระทั่งวันหนึ่งโซราเป็นฝ่ายเข้ามาด้วยตัวเอง เธอบอกว่าอยากจะขายห้องเช่า เพราะว่าต้องการจะย้ายไปเมืองอื่น จากนั้นก็ฝากคีย์การ์ดไว้กับเขา เพื่อจะให้เขาสามารถพาลูกค้าน่ะเข้าไปดูห้องได้ระหว่างที่เธอไม่อยู่ และในคืนนั้นจองแท้ก็แอบเข้าไปในห้องของโซรา ซึ่งในนั้นนะก็ดูเรียบหรู แต่ว่ามีขยะซุกซ่อนตามมุมต่างๆเยอะมาก โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เขาก็เลยหยิบเอาหลอดครีมรองพื้นใส่กระเป๋า จากนั้นก็มาซ่อมท่อที่มันอุดตัน จองแท้เนี่ยก็เลยไปเห็นว่าหลอดไฟที่บ้านของเธอน่ะติดติดดับดับๆแต่ว่าก็ยังซ่อมไม่ได้ เพราะว่าต้องซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนใหม่ ก็เลยกลับออกไปก่อน เช้าวันต่อมาเขานะแอบสั่งอะไหล่แล้วก็แอบเดินตามเธอ เย็นวันนั้นเขาก็เห็นว่าโซราเนี่ยกำลังไลฟ์ระดมทุนรักษาแมวจรจัดที่มีชื่อว่าเจ้าถูน่าและกำลังบาดเจ็บ ซึ่งเธอก็ได้รับเงินบริจาคมามากมาย และก็ได้กลับมาไลฟ์สดขอบคุณคนที่เข้ามาร่วมทำบุญ จองแท้เนี่ยก็เลยไปคอมเมนต์ว่าโซราเป็นคนดี และก็คู่ควรกับความรักที่ดีทำให้เธอน่ะร้องไห้กลางไลฟ์ เธอบอกว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้